วันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของปืนลูกซอง TROGON ฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกซองในยุคสมัยใหม่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะเข้ามาอยู่ใน freefire ได้ประมาณเกือบเกือบสองปีเองนะครับ ซึ่งเจ้าปืนนี้นะครับก็เป็นลูกซองที่ไม่เหมือนกระบอกอื่น เนื่องจากว่ามันมีให้ใช้ถึง สอง โหมดด้วยกัน โหมดแรกก็คือโหมดลูกซองนะครับเอาไว้ชาร์จระยะใกล้ โหมดที่สองก็คือโหมดยิงลูกระเบิด เอาไว้ใช้ทำ damage ในระยะกลางๆได้นะฮะ ซึ่งตั้งแต่มันเข้ามาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นลูกซองที่คนนิยมใช้เป็นอันดับต้นๆเลยนะฮะ แต่พอเข้าสู่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เจ้า TROGON ก็ดูเหมือนจะโดน nerf ลงมาต่อเนื่องเลยนะฮะ เรามาย้อนดูกันว่าโดนปรับอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มที่ patch วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ TROGON โดนปรับลด damage ลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ magazine จาก สิบสอง ลูกเหลือ เก้า ลูกนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอครับ patch เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ TROGON โดน nerf damage ลงอีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบระยะลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สอง ครั้งนี้ก็เรียกได้ว่า nerf หนักต่อเนื่อง สอง patch ติดกันเลย แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าใน patch ล่าสุด สี่ กันยาที่กำลังจะมาถึงเนี่ย TROGON โดน nerf อีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นการ nerf ลูกกระสุนในโหมดระเบิดจาก สี่ ลูกลดลงเหลือ สอง ลูกนะครับ แหม่เรียกได้ว่า nerf ติดกัน สาม ครั้ง แฮตทริกเลยนะเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไปรำลึกความหลังกับ TROGON เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากเราไปในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะใช้ skin ที่ดีที่สุดก็คือ skin เกาะสวรรค์นั่นเอง บวกละหนึ่ง บวก reload สอง ลบแม่นยำหนึ่ง ไปดูกันซิว่า skin ที่ดีที่สุดกับการเล่นครั้งสุดท้ายของ TROGON ใน patch นี้จะเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ จริงๆการ nerf TROGON ใน patch ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากเป็นพิเศษนะครับ คือถึงแม้ลูกกระสุนในแม็กเราจะน้อยลง แต่เราเนี่ยก็สามารถไปฟาร์มลูกมาเก็บไว้กับตัวได้ใช่ไหมอ่า ถ้า จี เอ็ม เขาไม่ปรับนะครับ เรายังสามารถทำแบบนั้นได้ ก็คือลงมาปุ๊บเนี่ยเราไปฟาร์มลูกกระสุนที่วงฟ้าก่อนเลย ที่ผมกำลังวิ่งอยู่นั่นแหละนะฮะ คือที่ลงวงฟ้าเนี่ยตั้งใจลงมาเก็บลูกระเบิด ตุนไว้ก่อนไง อ่า แล้วถึงแม้ลูกกระสุนในแม็กเราจะน้อย เราก็แค่รีเติมลูก อ่า มันก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องรีบ่อยกว่าเมื่อก่อนแค่นั้น ใช่ไหมซักกี้ เจอมั่งยังเนี่ย พาลงมาฟาร์มยังไม่เจอสักลูก เฮ้ย
ของอยู่นี่
คนคนคนเอาคนก่อน สวย มันต้องงี้ เมื่อกี้แจ็คกี้เจอปืนแล้วใช่ไหม TROGON วินี่เจอกระสุนเก็บมาก่อน ได้แล้วนะจ๊ะ TROGON เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า ชาร์จเลยนะจ๊ะ สตาร์บัค เห็นชื่อแล้วหอมกาแฟเลย เดี๋ยวขอนั่งฟาร์มแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมจะใช้คู่กับสกานะครับ คู่นี้เป็นเซตที่ลงตัวมาก TROGON คู่สกา บอกเลยได้ทุกระยะ เฮ้ย บนบ้านบนบ้าน ตามมาแจ็คกี้ ไปเคลียร์คนนี้ก่อน เผื่อมีของ เผื่อมีลูกกระสุนที่เราตามหา โยน อาร์ จี เอส ทิ้งเลย เดี๋ยวมันแย่งกระสุนที่ผมฟาร์มมา เฮ้ย โอ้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  หลังหลังหลังเข้า วิ แจ็คกี้ เออ มันต้องงี้ ดูด้วยนะ นี่ใคร นี่ระดับแจ็คกี้ตัวตึงอบต.ผมเคยเล่าประวัติให้ฟังยัง อ่า แจ็คกี้นี่ไปลงแข่งระดับตำบลได้แชมป์นะครับ สาเหตุที่ได้แชมป์เนี่ยเพราะว่าทางตำบลมีลงแข่งอยู่คนเดียว กรรมการเลยบอกเอาถ้วยไป เออ เอาถ้วยเนี่ยไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินไป นี่นะครับ ให้ดู TROGON กันแบบชัดๆอีกทีนึง อันนี้เป็น skin เกาะสวรรค์ปืนมันก็เลยใหญ่หน่อย แล้วก็เวลาปรับโหมดมันจะมีป้ายบอกอยู่ขวาบนนะครับ เนี่ยปรับเป็นโหมดยิงระเบิด หรือว่าเป็นโหมดลูกซองดั้งเดิม ก็ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แวะดูคำคมทางบ้านกันสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้มีใครส่งอะไรกันเข้ามาบ้าง ช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวัน คำคมแรกจากน้อง user เค บี สอง วาย บี ชื่ออะไรเนี่ย น้องก็บอกว่าคำคมค่ะพี่พศความรักที่มีให้ยังไม่เท่าบิลค่าไฟที่อยู่ที่บ้าน ทำไมบิลค่าไฟมันแพงกว่าความรักใช่ไหมอ่าแต่ก็น่าจะจริงนะครับ ช่วงที่ผ่านมาอากาศร้อนมาก เปิดแอร์ เปิดพัดลมกันทั้งวันฉ่ำๆเลย คำคมที่สองครับ จากน้อง user พี คิว แปด น้องก็บอกว่าพี่พศครับ ทำไมพี่พศไม่ได้เล่นวิดีโออื่นเลยครับ เดี๋ยวหนูให้คำคมนะพี่พศเลยครับ นี่ครับพี่พศ <laughs> เดี๋ยวคำคมมาตอนไหน อ๋อ ตอนท้ายนี่ใช่ไหม นี่ครับพี่พศความรักก็เหมือนครูตี เจ็บกี่ทีก็ไม่เคยจำว้าว อันนี้เป็นคำคมความรักแบบเจ็บๆอกหักอะไรอย่างนี้ เอาไปเปรียบเทียบกับการที่โดนครูตีนะครับ อ่า ก็เป็นการเปรียบเทียบที่น่ารักใสๆ ใช่ไหมวัยรุ่นใครมายิงอะไรกันเนี่ย ไอวอลเจ็ดปีบานเลยโอ้ยังเดือดข้างล่างยังเดือด เปิดสแกนเลย ตามมาจักกี้ ในบ้านในบ้าน เอ้า แล้วใครยิงล้มไว้ไม่รู้ ใครล้มไม่รู้ ที่รู้ๆอ่ะผมลาด เฮ้ย หลังเข้า ขอซ้ำก่อนนะจ๊ะ เต็นท์ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมโชว์เลย โหมดระเบิด เปิดซิง อยู่ไหนจ๊ะ เอ้า หายเฉย จะหยอดระเบิด เฮ้ย ตักร้อยเหรอ นี่ เดี๋ยวเจอระเบิดพี่ไอ้น้อง พี่โด <laughs> ล่วง ชีวิตยังมีค่า อย่าซ่ากับ TROGON รีบยิงนะ ก่อนที่มันจะโดน nerf magazine เฮ้ย ฝั่งนู้นก็มี ไกลขนาดนี้ เอาปืนไฟไปกิน TROGON ไม่น่าจะถึง ล้มซาโพเอิร์ธ โพเอิร์ธหรือโพเอิร์น โพเอิร์นเด็กไม่ใช่โพเอิร์ธ โพเอิร์ธนั้นมันไม่ใช่โพเอิร์นอะไรของผมอะหมดไหมตรงนี้ เมื่อกี้มาหลายคนจัดนะงงเลย ถ้าเกิดมาทีละคนเนี่ยผมจะโชว์แบบหยอดลูกระเบิดเน้นๆนะครับ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างนัว ปืนอะไรยิงได้เราก็ใส่ไปก่อน หมดแล้วหรอกำลังมันเลย กำลังนัวๆเลย หายเกลี้ยง เฮ้ย มีคนเก็บ airdrop หรือเปล่า ทางซ้ายหลอดมันขึ้น ใช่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 ไอ้ยาใช่ใช่อุ้ยโดดยิงกันใหญ่ ยืนนิ่งเหรอ นี่ เดี๋ยวขอเข้าระยะก่อน เดี๋ยวผมจะโชว์ย้อย เอ้า ล้มอย่างนี้ โดนใครยิงเหรอเฮ้ย ใครแย่งเหยื่อผม โอ้โห ง้างมาตั้งแต่บีบมา ไอตัวนี้หรือเปล่า นี่เป็นไง โดน <laughs> ล่วง แรงนะ เฮ้ย บนเขา มุมนี้เอาปืนไฟไป เผาปูด ไกลเกิน TROGON ผมยิงไม่ถึง มันต้องกลางๆ ทางนี้แจ็คกี้ ไปไหนน้อง เอ้า ตั้งไอวอลอย่างนี้ แล้วไม่เบรกด้วยนะ ตั้งไอวอลแล้ววิ่งต่อยังไงเนี่ยเรา หยอดเช็คระยะ <laughs> อุ้ยโดน เอาไปอีกเม็ด อุ้ยพลาด น่าจะหลังรั้ว มุมนี้หรือเปล่า <laughs> อุ้ยโดน โอ้ เดี๋ยวดิ เอ้า จะช้าซะหน่อย พวกหนีเฉย เอา แจ็คกี้ TROGON น่ะน้อง มาไพ่ก็มีนี่ แม่ไม่โดน ไปไหนละ ตายแล้วเหรอ โอ้โอ้ น่าจะโดนไอตัวหลังยิง รู้สึกว่าติดเล่นมากไปดี มาหลายคนจัด ขึ้นไปทำอะไร <laughs> ไอ้แก๊งตรงบิ่มมาดีกว่า อุ๊ย เล่นลูกระเบิดเหมือนกันด้วย แต่ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้เรื่องเลย ถอยก่อน ใจเย็น ก็มาดิครับ ล้มแล้วล้มอยู่ล้มต่อ ไปละ ได้เวลาเข้าวง อุ้ยพอดีเลยมีตู้ม่วงมาข้างหน้าพอดี เดี๋ยวแวะชุบแจ็คกี้ มันจะมีคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ใครมันคิดเหมือนกันขับรถมาอย่างนี้ มาดับกูที อืม จัดให้ เฮ้ย วิ่งฟุตมาวิ่งฟุตมาวิ่งฟุตมา เบาน้อง เบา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  ไม่จอดใช่ไหมไม่จอดใช่ไหม <laughs> นั่งเนียนซะเลย เดี๋ยวชุบแจ็คกี้ก่อน เจ๊เจ๊บัตรทองใบหนึ่ง ไม่ขับรถแล้วเหรอ อ๋อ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 ลงมาก่อน จะรีบไปไหน ไอ้ข้างหลังนี่เพื่อนปะเนี่ย เพื่อนหรือใคร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมว่าเขาน่าจะมาชุบเพื่อน เดี๋ยวผมต้องโชว์หยอดสวยๆ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ยพลาด กระสุนเราจะหมดด้วย เขาบนเขาก็มี จังหวะนี้เครื่องดีดลูกพ่อ ไปละจ้า ดีนะ ยังเข้าได้อยู่ ดักร้อยเหรอ นี่เดี๋ยวเจอเลย รู้จักปืนไฟเปล่า หุ้ยโดน ติดไหมไปดิ ไปไหนน้อง <laughs> ดูด้วยนี่ปืนอะไร
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ TROGON นะเว้ยเฮ้ย สาเหตุนี้หรือเปล่าที่มันโดน nerf แม็กลูกระเบิด ยิงรัวๆไม่กลัวใคร เฮ้ย ว่าไงหลาม เฮ้ย หัวแตก สองคนนี้เขาน่าจะมาอยู่ข้างบนนานแล้วนะครับ ไม่คุ้นชื่อ สองคนสุดท้ายครับ ลงนี้หรอ ลงนี้หรอ อุ้ย จะกี้แย่งอ่ะ กะจะยัดระเบิดจนตายซะหน่อย เพราะว่าแพทหน้าเราทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แม็กมันจะมีแค่สองลูก แล้วมาลงตรงนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลาก่อยนะจ๊ะน้องแอน เลือกที่ลงได้แบบว่าล่อเป้าดีจริงๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TROGON ใน patch ปัจจุบันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว patch หน้าการเล่นเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าลูกกระสุนใน magazine เราจะน้อยลง แต่ก็แก้ปัญหาได้โดยการฟาร์มเอาไว้เยอะๆก่อนนะครับ เก็บลูกกระสุนที่จำเป็นเอาไว้ช่วงท้ายเกมก็อาจจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะฮะ